สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวสินค้าจาก Lazada นะครับ ตัวนี้เป็นผมสั่งตัวเป็นถุงเท้าธุรกิจนะครับ ถุงเท้าธุรกิจจาก Lazada เขามาส่งให้เมื่อ 2-3 วันแล้วล่ะ แต่ผมยังไม่ได้เอามารีวิว ก็อยากเอามาเอาไว้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบช็อปสินค้าใน Lazada นะครับ ว่าสินค้าที่ผมสั่งมานี่รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นถุงเท้าธุรกิจนะครับ สั่งจากร้านเขามีหลาย option ตัวนี้เป็นถุงเท้าธุรกิจ 12 คู่นะครับ ราคา 420 บาทนะครับ ก็ตกคู่ละเท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่กี่บาทนะครับ เป็นถุงเท้าธุรกิจสีดำนะฮะ เขาก็แพ็คอย่างนี้มา ร้านนี้ผมซื้อเขาประจำแหละ พอถุงเท้ามันเริ่มยืดเริ่มไม่กระชับแล้วผมก็จะสั่งเขามีหลายเกรดนะ มีเกรดพรีเมียมอันนี้เป็นเกรดปกตินะฮะ ตัวนี้จะถูกกว่าเกรดพรีเมียม ปกติผมซื้อเกรดพรีเมียมมาใช้ ก็ดี นี่ผมจะลองเอาแบบเกรดปกติบ้าง ซื้อของแพงใช้แล้วก็ลองอยากใช้ซื้อของธรรมดาดูมั่ง ก็ไม่ถึงก็ถูกนะฮะ400 ตีตัวเลขกลมๆ400 ก็ 12 2 20 2 48 ก็ประมาณคู่ละประมาณไม่ถึง 40 บาทนะครับ 12 4 48 เนาะ เรามาแกะกันเลยครับ อันนี้เป็นพลาสติกฉีกได้ ผมไม่อยากกรีดเดี๋ยวจะไปโดนถุงเท้าเข้า ราคา 420 นะฮะ 12 คู่ ชุด 12 คู่ นี่ฮะ นี่เป็นบินจัดส่งนะครับ ผมซื้อเข้าประจำร้านเนี้ย อันนี้ 12 คู่ บิดซ็อกนะฮะ บิดซ็อก cotton blend นะฮะ ก็เป็นถุงเท้าธุรกิจนะฮะ สีดำ ผมชอบใช้ถุงเท้าสีดำ แล้วก็ต้องสีเดียวไม่มีลายนะ หรือถ้ามีลายก็ต้องลายเหมือนกัน เพราะเวลาผมซัก เวลาผมจับคู่ ผมจะไม่ต้องมานั่งจับคู่ ผมจะดึงตัวอย่างมาให้ดูสักหน่อยหนึ่งนะ โอ้ ผ้าดีนี่ บิดซ็อกนะฮะ ผ้าดี นี่นะฮะ บิดซ็อก cotton blend blend ก็คือว่ามีผสมฮะ อันนี้ก็เป็น instruction นะฮะ watching instruction made in Thailand นะฮะ ก็บ้านเราก็อย่างนี้แหละครับ ถุงเท้าเราก็ใช้เป็นระยะหนึ่งก็ตากแดดนะฮะบ้านเรามันชอบ ตากแดดเพราะตากแดดนานๆนะซักบ่อยๆเข้ามันก็เริ่มยืดเริ่มเปื่อย นะครับ ก็ เท่าที่ผมจับดูนะฮะโอ้ถุงเท้าดีฮะ ก็ราคากลางๆนะฮะ Biz Sox ถ้าใครมองหาใน Lazada นะครับ ก็ ลองดูนะฮะผมไม่อยู่เขาอยู่ร้านไหนนะ เพื่อนๆก็พิมพ์เข้าไปใน Lazada นะครับ ว่าถุงเท้าธุรกิจหรือว่าถุงเท้าชายอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีขึ้นมาให้เลือก <coughs> ก็มีทริคนิดนึงฮะ ก่อนจะสั่งซื้อก็ดูคอมเมนต์หน่อย ว่า ร้านเนี้ยเขาส่งของเป็นยังไง ลูกค้าคอมเมนต์ว่ายังไงนะฮะ เพราะว่าเพื่อป้องกันปัญหาเรื่องว่าหลอกขายกันหรือว่าเอาสินค้าไม่ดี หรือว่าสินค้าไม่ตรงตามปกนะฮะ คือไม่ถูกใจเราว่างั้นเถอะ จะได้ตัดปัญหาตรงนี้ไป เพราะว่าผมก็เจอเยอะบางทีสั่งถุงเท้ามาเนี่ย สั้นเต๋อเลยบางทีผมอยากได้ถุงเท้าครึ่งแข้งเนี่ยโอ้โหมาแค่ สั้นแล้วใส่ไม่ได้ด้วย ก็มีเหมือนกัน อย่าดูที่ราคาอย่างเดียวนะครับ ถ้าผมแนะนำในการซื้อก็ซื้อราคากลางๆฮะหรืออยากจะลองซื้อถูกๆก็ได้ ซื้อมาแล้วก็จะเป็นบทเรียนเรา การสั่งของออนไลน์นะฮะซึ่งตอนนี้ผมกำลังติดงอมแงมเลยเรื่องการสั่งรองเท้าออนไลน์ นี่ผมสั่งไปอีกแล้ว5 คู่ ยังไม่มาส่งเลย ชอบ นี่นะฮะ Biz Sox นะครับถุงเท้าธุรกิจเนื้อดีฮะ เนื้อดีไม่บางนะฮะ ไม่บางเจี๊ยบนะฮะ นี่กำลังดีฮะกำลังดี นุ่มกำลังดีนุ่มเด้งด้วย ก็ไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับ ในช่องสำหรับการสั่งซื้อสินค้าจาก Lazada นะครับ ตัวนี้เป็น ถุงเท้าธุรกิจ Biz Sox นะฮะ Biz คือ Business นะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอด คลิปนี้สั้นๆครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ